ปลือนะหรือ ธูปฤาษีอะไรเนี่ยนะ อ๋อนี่ครับโอ้โหนี่คือ เนี่ยกำลังดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถอนนะใส่นะล้างให้ดีนะครับต้มทานกินกับน้ำอย่างเดียวนะฮะ ใช้ได้เลยครับ ต้นตูดหมูตูดหมานะฮะ ครับเนี่ยโอ้โหนี่ก็ใช้ได้นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย มันไม่มีโทษนะครับพวกนี้จะมีประโยชน์ตลอดนะฮะโซนเป็น พืช ที่ขึ้นอยู่ตามป่าตามเขานะฮะนี่อย่างโทงเทงนี่ก็ ครับ อยู่อย่างนี้ก็ เป็นวัชพืชนะฮะ ถ้าอะไรใน เราคนที่มีความรู้ไปมองเขามันก็มีประโยชน์นะครับ อย่าง เยอะนะครับนี่ต้นไม้ชายป่านะ <coughs> ครับ วันนี้ก็มีมานี่ก็ต้นอ๋อน้อย ไม่ใช่นึกว่าน้อยนาโอเค นี่ก็เป็นต้นไม้ที่ขึ้นป่าเนาะ ครับนี่อ๋อยังอยู่นะครับผมเห็นละ ยังอยู่เดี๋ยวผมมาดูว่าเขามีเมล็ดไหม ถ้ามีเดี๋ยว เราจะ เอาเมล็ดไปปลูกนะครับนี่ก็ทงเทง ถึงแล้วนะครับเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว <coughs> นี่ครับ ต้นไม้ที่ผมพูดถึงเป็นเถาวัลย์เนาะ นี่ครับ สวยนะฮะ ผมจะดูว่าเขามี ต้นเล็กไหม มีต้นเล็กๆผมอาจจะ เอาไปปลูกมั่งนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูว่า เขายังมีตรงอื่นอีกไหมคือผมเห็นอยู่ต้นนี้ต้นเดียว คิดว่า น่าจะมีอีกนะเพราะว่านี่ก็โอเคก็สวยอะ ยังสดเลย เดี๋ยวผมจะขูดให้ดูนะฮะ นี่ครับ ยังเขียวอยู่เลยนะฮะนี่ต้นเป็นๆนะครับ ไม่ใช่ของที่ต้นตายนะฮะ นี่ไง เดี๋ยวผมขอ ดูใบเขาก่อนนะฮะว่า <coughs> ใบเขา ใบเขาเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นจะมีไหม นี่ไม่ใช่ นี่ออกแฉกนะฮะ นี่เป็นสองแฉก อย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้จาก คนพื้นที่เนี่ยแถวเนี้ยผมคิดว่าต้นเนี้ย มันอาจจะมีประโยชน์นะ ทีนี้ตอนนี้เรา <coughs> ไม่รู้จัก อาจจะเป็น ยาหรือไม่อะไรก็ทีหนึ่งนี่ไงครับนี่ โอ้เนี่ยใช่เลยครับต้นอ่อน <coughs> โอ้ใช่แล้วใช่แล้วนี่ต้นอ่อน โอ้ผมเจอแล้วครับ โอ้นี่ไงเขาเริ่มแบนแล้ว เห็นไหมครับ โอ้ต้นเขาเริ่มแบน ตั้งแต่เล็กๆโอ้ แบบนี้เองพอแบนแล้วเขาก็จะเป็น ขดๆงอๆอย่างนี้โอ้ เป็นธรรมชาติของเขา นี่ครับนี่ครับ โอ้โห นี่เลย นี่เลยครับ โอ้โห ไปเลื้อยไปทางไหนเนี่ย นี่ไงครับ โอ้นี่ตอโคนเขาอยู่นี่เองโอ้โหเขามีรากนี่ ตอโคนเขาอยู่นี่ไงครับปลาย โอ้โหไม่มีเม็ด ถ้ามีเมล็ดนี่ ชัวร์เลยนะครับ เรารู้แล้วครับว่า โอ้นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่โอ้โหก็เยอะนี่ โอ้เยอะครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้โหใช่เลย โอ้พอเล็กๆเข้าไปเขาจะเป็นแฉกสองแฉก <coughs> พอโตแล้วเขาจะ ออกมาเป็นใบเดียว นี่คือบ่อน้ำของธรรมชาติของ อย่างนี้เขาเอาไว้ สูบขึ้นไปใช้ข้างบนนะฮะ เนี่ยครับ แล้วมองขึ้นไปข้างบนนะบนยอดเนี่ย ก็จะมีพวก ต้นไม้ที่ เลื้อยเดี๋ยวโอ้โหผมเห็นนี่เถานะผมไม่รู้ว่าเป็นเถาอะไรนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆก่อน นี่นะครับ นี่ครับผู้ชมเห็นไหม เนี่ยเป็นเครือเถาเนี่ยนะ นี่ครับ โอ้สวยมากเลย นี่ครับงอขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ขึ้นนี่มาแตกนี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็เจอ เข้ามา ตรงนี้ต้องเป็นป่าเก่าเนาะ เนี่ยขึ้นไปโอ้โห อ๋อผมรู้แล้ว ต้นเถาวัลย์เปรียง ผมเห็นใบเขาแล้วอ๋อ เถาวัลย์เปรียงครับโอ้เห็นใบแล้วเห็นใบแล้วครับ ทางบ้านผมก็มี ที่เขาไปใช้นะฮะ ก็เป็นต้นนี่ไง โอ้นู่นไงครับ โอ้เถาวัลย์เปรียงครับนี่ครับใบเขานี่เลยนี่เลยครับนี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้นี่ ยาเลยนะครับนี่